นี่คือ realme สิบห้า Pro ห้าG นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับจุดเด่นหลาย ๆ อย่างเลยที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้อง เอ ไอ สาม ตัวความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหลัก Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าหก นะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ มีกล้องมุมกว้าง ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพได้คมชัดไม่แพ้กล้องหลักเลย รวมถึงกล้องหน้าเองเนี่ย สายเซลฟี่ถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่ากล้องหน้าก็มีความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่สำคัญคือกล้องของ realme สิบห้า Pro ห้าG เนี่ยทุกตัวเลยนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดคมชัดสูงสุด โฟร์เค หกสิบ เฟรม ส่วนในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ เอ ไอ นะครับ ก็บอกเลยว่าจัดเต็มไม่แพ้กัน เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ เอ ไอ Party Mode นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพบุคคลในที่แสงน้อยโดยเฉพาะทำให้ตัวแบบเนี่ยใบหน้ายังคงสว่างแล้วก็คมชัด แล้วก็มีลูกเล่นอย่างพวกลายน้ำหรือว่าจะเป็นเรื่องลูกเล่นแสงต่างๆ สายปาร์ตี้ต้องชื่นชอบโหมดนี้แน่นอนนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยเขาก็ยังมีแฟลชถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ แฟลชสองตัวเนี่ยมีอุณหภูมิสีแตกต่างกันนะครับ สามารถสร้างสรรค์ภาพถ่ายกลางคืนได้อย่างมากมายเลยทีเดียว หรือจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งภาพด้วย เอ ไอ นะครับ ก็มีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยแต่งภาพมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ ไอ Edit Genie ที่สามารถใช้คำสั่งเสียง เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยทำการ retouch รูปภาพได้ทันที หรือจะเป็นการใช้ เอ ไอ มาช่วยลดแสงสะท้อนในการถ่ายภาพกลางคืน อย่างพวก เอ ไอ Glare Remover อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ถัดมานะครับก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัวประสิทธิภาพนะครับ เรามาดูที่ประสิทธิภาพกันก่อนนะครับ realme สิบห้า Pro ห้าG เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซตอย่าง Snapdragon เจ็ด Gen สี่ เป็นชิป สี่ นาโนเมตรนะครับที่ทำคะแนน AnTuTu ได้สูงถึงระดับ หนึ่ง ล้านคะแนนเลย ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ใช้งานทั่วไปลื่นไหล การเล่นเกมรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว จี ที Mode แล้วก็ตัว Air โฟร์ วี ซี ขนาดใหญ่ถึง เจ็ดพัน ตารางมิลลิเมตรทำให้อุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยไม่สูงจนเกินไป เล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากๆ และที่สำคัญคือรุ่นนี้เนี่ยรองรับการเล่นเกมแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกมอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถเล่นบน realme สิบห้า Pro ห้าG ได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลย ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ realme สิบห้า Pro ห้าG เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ไททันขนาดใหญ่ถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยยังคงมีความบางมากๆนะครับ ก็ถือว่าให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ตัวเครื่องแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะครับ นอกจากนี้ยังรองรับระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ Ultra Charge นะครับ สามารถชาร์จแบตจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็ยังรองรับตัว Bypass Charging ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวงานดีไซน์เองนะครับรุ่นนี้ที่บอกไปว่าตัวเครื่องค่อนข้างที่จะบางมากๆนะครับ ยังมาพร้อมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ โฟร์ดี Curved Display นะครับ ตัวนี้ก็ให้ทั้งในแง่ของความหรูหรารวมถึงในแง่ของการใช้งานเองตัวนี้ก็ความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุดห้าเค นะครับ และที่สำคัญคือตัวเครื่องเองเนี่ยรองรับการกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเก้า นะครับ ใช้งานกันได้แบบสบายๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจ realme สิบห้า Pro ห้าG เนี่ยสามารถดู Full Review จากในช่องเราได้เลย หรือถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อสินค้านะครับ สามารถกดจากตะกร้าได้เลยเช่นเดียวกันครับ